ใครที่มีคอมพิวเตอร์อายุอานาม สิบ ปีขึ้นเนี่ย ถ้าอยากเอากลับมาใช้ใหม่แน่นอนนะครับ คุณอาจจะต้องมอง ChromeOS เพราะว่า ChromeOS นี้ชุบชีวิตให้คอมพิวเตอร์เก่าๆ มาหลายเครื่องมากแล้ว สาเหตุก็คือ System Requirements หรือว่าความต้องการระบบของ ChromeOS นั้นค่อนข้างต่ำนะครับ บางทีคุณยังใช้ ซี พี ยู Intel Core ทู Duo มารันแบบ โอ เอส ใหม่ๆ ใช้งานคอนเทนต์ปัจจุบันบน ChromeOS ยังสามารถทำให้คุณลื่นได้ไม่แพ้ Windows สิบ เลยด้วยซ้ำ แต่อย่าลืมนะครับว่า ChromeOS เนี่ยมันทำงานบนพื้นฐานของ Cloud นั่นหมายความว่าคุณจะต้องต่อเน็ตตลอดเวลาถึงใช้งานมันได้เต็มประสิทธิภาพ นี่แหละครับทำให้สเปคที่ต้องการมันต่ำเพราะว่าการประมวลผลอะไรหลาย ๆ อย่าง มันย้ายไปอยู่บน Cloud นั่นเอง แต่เอาจริงๆนะครับ บางคนต่อให้คอมคุณแรงคอมคุณใหม่ก็จะยังชอบ ChromeOS มากกว่า เพราะว่าหน้าตามันเรียบง่าย มันไม่มี ยู ไอ ไม่มีฟีเจอร์อะไรรก ๆ ที่เราไม่ได้ใช้มาเหมือน Windows สิบ นั่นเอง ซึ่งยักษ์ใหญ่อย่าง Microsoft ที่เป็นเจ้าของ โอ เอส Windows ที่คนใช้เยอะที่สุดในกลุ่ม Personal Computer เนี่ย จะยอมเห็น Google กินตลาด โอ เอส สเปคต่ำไปได้นานสักเท่าไหร่ ก็ตอนนี้คงไม่นานแล้วครับ เพราะว่าทาง Microsoft เองเขามีแผนที่จะเปิดตัว Windows Lite ไอ้ Windows Lite เนี่ยมันก็เป็นคอนเซปต์หลักๆคล้ายๆ Windows สิบ นั่นแหละครับ แต่ว่าการบริโภคทรัพยากรหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมาในโทนๆของ ChromeOS จากฝั่ง Google นั่นเอง ซึ่ง Microsoft เองก็ต้องทำการบ้านมาอย่างหนักหน่วงเลยนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น ยู ไอ Element หรือว่ากราฟิก การบริโภค Memory Internet Bandwidth เนี่ย มันก็ต้องเบาๆทั้งหมด มิฉะนั้นก็อาจจะไปใช้กับเครื่องเก่าๆ ไม่ได้ และความเสถียรก็อาจจะไม่ดี สิ่งที่คุณเห็นอยู่ในจอตรงนี้ก็จะเป็น Windows Lite Concept จาก ยู เอ็กซ์ Designer ที่มีชื่อว่า Jay นะครับ ดูหน้าตามันตรงๆ มันก็ยังให้อารมณ์ความเป็น Windows นั่นแหละก็แน่นอนนะครับ มีโลโก้ Windows อยู่บริเวณ Taskbar ด้านซ้ายล่างเหมือนเดิมนะครับ App Buttons หรือว่าปุ่มกดเข้าแอปต่างๆ เนี่ย Start Menu อะไรเงี้ย มันก็มีมาให้เหมือนเดิม แต่ว่าไอคอนจะเป็นรูปแบบที่มันเรียบง่ายขึ้นนะครับ ในส่วนของ Live Tiles นั้นน่าจะถูกตัดออกไปนะครับ เพราะว่าไอ้ตรงนี้แหละมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างกินสเปคพอสมควรเลยนะครับ ถ้าคุณไม่รู้มันคืออะไรคุณลองกด Start ของคุณขึ้นมาตรงนี้นะครับ คุณจะเห็นว่ามันมีไอ้พวก weather forecast หรือว่า stock อะไรต่างๆ ที่มันเป็นรูปขยับไปขยับมาหลังจากที่คุณกด start เนี่ย บางทีเอาตรงมันไม่มีใครเขาค่อยใช้กันนะครับ อยากจะใช้แอปเขาก็กดเข้าไอคอนกันไปนะครับ ตรงนี้มันทำให้กินสเปค แล้วก็เปลืองพื้นที่ แล้วก็ทำให้หน้าตา ยู ไอ มันดูไม่เรียบร้อยด้วย ซึ่งเอาตรงๆนะ ในฐานะที่ผมใช้ Windows สิบ นะครับ ผมก็ลบไอ้พวก Live Tiles นี้ออกตั้งแต่วันแรกที่ลง Windows เลย ส่วนพวกแอปพลิเคชันที่ติดตั้งเนี่ยหลายๆคนน่าจะสงสัยนะครับว่าในเมื่อเป็นระบบ โอ เอส เวอร์ชัน Lite เนี่ยมันยังสามารถเอาไฟล์ อี เอ็กซ์ อี เอาตัว Setup อะไรมาลงได้เหมือน Windows สิบ หรือเปล่านะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าเสียใจด้วยนะครับ ในเมื่อคอนเซปต์เขามันมาเหมือน ChromeOS เพราะฉะนั้น การติดตั้งอะไรต่างๆ มันก็ต้องเป็นแนวๆเดียวกับ ChromeOS นะครับ ก็คือแอปหลักๆที่คุณใช้งานเนี่ยจะต้องดาวน์โหลดผ่าน Store ของเขา ซึ่งในที่นี้เป็น Microsoft Store เท่านั้น ที่ฟีเจอร์ต้องตัดออกไปเยอะๆอย่างเงี้ย เพราะว่าอย่างแรกน้ำหนัก โอ เอส ต้องเบาที่ผมพูดไปแล้วนะครับ อย่างที่สองก็คือ Microsoft เขาคงไม่เอาปืนมายิงเท้าตัวเองหรอกถูกไหม อย่าลืมนะครับว่าบางทีเนี่ยเขายังต้องขาย Windows สิบ เวอร์ชัน Home อยู่นะครับ บางทีพวกโน้ตบุ๊กอะไรต่างๆที่มันติดแบบ ติด โอ เอส มาก็ยังคงเป็น Windows สิบ Home นะครับ แล้วถ้าไอ้ Windows Lite เนี่ยฟีเจอร์มันทำอะไรคล้ายๆกับ Windows สิบ ได้ ใครมันจะไปซื้อ Windows สิบล่ะฮะ สุดท้ายเลยถ้าคุณอยากใช้ Windows Lite เพราะว่าความเบาของมันถึงแม้ว่าสเปคคุณจะแรง และในอนาคตคุณเปลี่ยนใจอยากไปใช้ Windows สิบ สามารถอัพ Windows Lite เป็น Windows สิบ ได้ไหม บอกได้เลยว่าเสียใจด้วยนะครับ เพราะว่าพื้นฐานมันก็ไม่ใช่พื้นฐานเดียวกันซะทีเดียว